อืม กลิ่นน้ำหอมแรงมาก
กลิ่นน้ำหอมอะไรคุณ
ก็ ผู้ชายตัวใหญ่ อยู่ทางสองนาฬิกาของฉัน ข้างหลังคุณใช้น้ำหอมแรงมาก
นี่คุณ คุณได้ได้กลิ่นแล้วก็ได้ยินเสียงด้วยเหรอ
ก็กลิ่นน้ำหอมมันแรงอะคุณ
แล้วคุณรู้ได้ไงว่าเขาเป็นคนตัวใหญ่อะ
ก็ เขาใช้น้ำหอมผู้ชาย แล้วฉันได้ยินเสียงเขาตอนคุยโทรศัพท์ด้วย
ครับ สวัสดีครับ
แถมน้ำหนักเสียงเท้า ก็ พอสมควรเลยนะคุณ
นี่คุณบอกได้ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
อืม งั้นเอางี้ ข้างหลังสุดขวามือของฉันน่าจะเป็นเคาน์เตอร์ หน้าเคาน์เตอร์ก็น่าจะเป็นประตูทางออก ส่วนหน้าชั้นซ้ายมือข้างหลังคุณทางขวามือ น่าจะเป็นประตูเข้าออกห้องน้ำ ส่วนข้างหลังขวามือฉันทางห้านาฬิกา มีคนกำลังอ่านหนังสืออยู่ ตรงข้ามคนอ่านหนังสือ มีคนใส่หูฟังฟังเพลง ส่วนโต๊ะข้างหลังฉัน มีผู้หญิงกำลังจิบชากุหลาบอยู่
เฮ้ยคุณนี่คุณรู้ตัวป่ะ
หืม
ว่าประสาทสัมผัสคุณดีมากเลยนะเนี่ย แบบนี้เรียกว่าพรสวรรค์ได้เลยนะ
ไม่รู้อ่ะ